สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี รีวิวครับ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency รีวิวกราฟนะครับ มาดูกันนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ Bitcoin นี่เขี่ย all time high นะครับ เมื่อวานเขี่ย all time high จริงๆมันเขี่ยตั้งแต่วันนี้เนาะ all time high all time high แล้วก็วันนี้พักตัวนิดหน่อยครับ ดูเหมือนว่า ไม่อยากไปเนาะดูทรงแล้วมัน อั้นครับ demand ไม่เข้าครับนะฮะแต่ว่า ถึงกระนั้น supply ก็ไม่ออกเนี่ยอันนี้ไม่ออกมานิดหน่อยครับ supply ออกมาแต่ว่า demand ก็ มันก็ดูเชิงกันอยู่ครับว่าจะยังไงนะ demand จะเข้าหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่เข้าคงเป็นแบบนี้ครับ ย่อลงมานะครับต้องย่อลงมานะฮะ Ethereum ล่ะ ย่อนะครับ คือ เรียกว่า คอพับก่อน Bitcoin ครับถ้าเทียบเป็นนักดื่มนะ Ethereum นี่จบแล้วครับ คอพับแล้ว แต่ Bitcoin ยังคอแข็งอยู่นะฮะ <laughs> ดูทรงนะฮะ XRP นะครับ โอ้โหพระเจ้า โอ้โห จริงเหรอเนี่ย พระเจ้า โอ้โห ขึ้นไปเท่าไหร่ลงกลับมาที่เดิมเลยเหรอโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อุ้ย หายนะเลยนะครับตัวนี้โอ้โหถ้าใครซื้อโอ้โหพระเจ้า ดีนะที่ผมไม่มีครับโอ้โหยัดเข้โหจุ๊บหาย Litecoin ก็เป็นการ พักตัวซะมากกว่านะฮะซับแรงขายนะฮะ ทรงยังไม่เสียนะแต่ว่ามันเป็นการพักตัวเฉยๆนะ Bitcoin Cash ก็โห เป็นการแกว่ง แรงมากครับไม่มีทรงเลยไม่มีโมเมนตัมเลยนะฮะ คือมีโมเมนตัมเดี๋ยวมันปั่นซะมากกว่านะอันนี้ก็ Tether นี่ค่อยๆขึ้นนะครับอันนี้ดูดีกว่านะ เพิ่งขึ้นนะ Binance ล่ะ Binance ก็ไม่มีอะไรเนาะ อารมณ์คล้ายๆกับ Bitcoin Cash ป่ะ เนี่ยแบบนี้ฮะคือกระตุกแล้วก็ไม่ไปไหนครับ เหมือนกับเล่นกันในกรอบนะฮะเนี่ยเล่นกันในกรอบไปเรื่อยครับแต่ว่า ดูแล้วมันก็ขีบีบแคบลงนะแต่ปัญหาคือว่ามันไม่ยอมไปต่อเนี่ย เคลียร์ new high ได้นะฮะแต่ว่าเคลียร์แล้วก็จบครับนะฮะเคลียร์แล้วก็โดนตบนะฮะ Stellar โอ้ Stellar ก็ลงแรงคล้ายกับ Ripple XRP เลยนะฮะ Cardano โหนี่ก็ ส่งเสียมานะฮะ BSV Bitcoin SV ก็ ไม่ไหวครับ กลับมาในกรอบล่างเหมือนเดิมนะครับ วานคอย ก็จบแล้วครับโอ้โหทุเรศเลย ร่วงแรงกลับมาในกรอบอีกแล้วครับ โอมิสโกก็ลงมาแรงนะครับ ลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับโอ้โห ซิลิก้าล่ะอุ้ยซิลิก้าขึ้นแรงแล้วก็ โดนเทลงมาครับ โอ้ยขึ้นนี่ก็เรียกว่า railroad นะครับขึ้นไปเท่าไหร่ กลับมาเท่าเดิมครับนี่เปิด ราคาเปิดมาเคลียร์ new high แล้วก็ตบอย่างเงี้ยผมว่า ดีสุดคือเส้นค่าเฉลี่ย7 วันนะครับแต่ว่า ถ้าเร็วสุดก็จบเลยนะฮะน่ากลัวเพราะมัน parabolic ไงนะฮะ Status Network โอ้จบแล้วครับ ไม่มีแรงขึ้นแบบไม่มีแรงก็โดนตบครับ Civic ก็เช่นกันนะฮะโดนแต่ว่ามีการฟื้นกลับไปได้นะครับ นิดหน่อยครับ ยังไม่ชัดเจนนะ Chainlink โอ้โหจบเช่นกันโดนขายครับ Golem ล่ะก็โดนขายเช่นกันนะฮะ iOS ล่ะโดนขายเช่นกันครับ Zerox ก็เช่นกันโอ้โหลงมาที่ระดับแนวรับเดิมครับนะฮะ Kyber ก็ลงมาหาแนวรับเดิมแล้วครับ Enigma ก็โอ้โหจบแล้วครับร่วงลงมากลับตัวแรงครับ ก็ดูว่าเส้นสีทองนี่คือเท่าไหร่99 วันจะเอาอยู่ไหม ดูทรงแล้วก็ อ่อนแอครับ ไรเดนก็ลงมา test ที่ low เดิมแล้วครับ Arc Block ล่ะเช่นกันครับลงมา test low เดิมพวกนี้ ทรงเสียมนะครับ Decentraland คือทรงพวกนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่ buy on dip นะถ้าคุณมีความรู้หน่อยน่าจะซื้อได้มั้งแต่ผมไม่กล้าซื้อผมกลัว มันลงต่อไปครับ Infinity ก็ Infinitus ก็ลงมาทดสอบโลเดิมครับ ไม่ไปไหนครับนะฮะ อันนี้อะไรCortex Coin ก็ไม่มีอะไรนี่ผมใช้ของ Bitkub อยู่นะฮะ ซิกก็ไม่มีอะไรครับลงครับ โดนเทขายนะครับ JFIN ก็โดนเทขายเช่นกันนะครับ Everex กูโดนเทขายเช่นกันโหลงมา test ที่ low เดิมแล้วมีการซื้อกลับนะครับ การซื้อกลับนะครับPower Ledger ล่ะโดนเทขายเช่นกันลงมาแนวรับเดิมนะฮะ Dogecoin ล่ะโอ้โหเทเช่นกันครับ ดันไปแรงกลับมาเท่าเดิมครับแบบนี้ เส้นค่าเฉลี่ยสีฟ้า25 วันจะเอาอยู่ไหมนะฮะ ได stable ล่ะ ไม่มีอะไรครับ ไม่สนใจโลกนะฮะ USD Coin ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ยอมไปไหนโดแท่งนี้ดันไปเนาะแล้วก็ กลับมาที่เดิมครับ โอ้โห มีการ take profit อย่างรุนแรงครับ Basic ก็ ย่อลงมาที่แนวรับนะครับ ที่ low เดิมแล้วก็มีการดันกลับไปได้ครับ แบบนี้มันก็ มองในสองแง่นะ คือถ้ามันดันกลับไปได้ก็เป็นลักษณะของการสปริงครับ ก็ อาจจะขึ้นรอบใหญ่ได้นะ อันนี้นี่ ถ้าเอาทฤษฎีมาจับนะไม่แน่ใจว่ามันทำได้ป่ะนะ แบนคอยก็ลงมา test ที่ low เดิมแล้วก็ ยังไม่ถึง low เดิมนะฮะ ดูผมนะ ผมจะรอดไหมเนี่ย พอร์ตผมไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยวเนาะ ขอดูนิดนึงครับ Bitkub ความมั่งคั่งผมเป็นไงบ้าง Bitkub การลงทุนผมเนี่ย วาย <laughs> เหลือ 20,000 ครับ <laughs> ลงทุนไป 13,000 เหลือ 20,000 นะครับ ตอนนี้ความมั่งคั่งหายนะฮะ กิจสมะ คาสมะคุสมะก็ลงมาครับโอ้ย ผมไม่น่าจะกำไรนะพวกนี้น่าจะขาดทุนมาแล้วนั่นเลย โพคาดอทก็ลงมาครับนะฮะเฮ้ยโดนเทขายหมดเลยเว้ย เนี่ยล่ะ โดนเทขายเช่นกันครับโอ้โหเนี่ย เสียของนะครับแท่งนี้ไปไกลซะด้วยสิแล้วโดนเทขายลงมาครับ ไม่ take profit เลยครับก็ ถือด้วยความหวังนะตอนนี้ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่านะฮะ นี่เป็นทั้งหมดครับของ ชาร์ตกราฟของ Cryptocurrency นะครับ รวมถึง Bitcoin นะครับก็เป็นอะไรที่เละเทะนะฮะเละเทะมากเลย มีตัวเดียวครับที่ไม่เละเทะ คือ Bitcoin นะ Bitcoin ยังคง ยืน สวนตลาดได้ครับ ตัวอื่นนี่ลงเละเลยคอพับคออ่อนนะครับ แต่ว่า Bitcoin ยังยืนได้ดี เป็นไปได้ไหมว่าเขาขายพวกตัวเนี่ยเรียกเอา altcoin นะ alternative ประมาณนั้น alternative coin นะคือเหรียญทางเลือกครับ เพื่อมาเข้า Bitcoin หรือเปล่าหรือไม่ก็มีการ take profit และจบรอบเลยก็ไม่แน่ใจนะนี่เป็นการคาดเดาทั้งสิ้นแต่ ถ้าดูกราฟโดยรวมแล้วนะฮะภาพรวมของ Cryptocurrency นั้นเละเทะเลยนะฮะเละเทะเลยนะครับ ก็ ไม่รู้สิเหมาะใครวะ ถ้าจะถือยาวก็ดูต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าถ้าเทรดผมว่าสาย short น่าจะได้ตังค์หรือเปล่าวะไม่แน่ใจจริง ก็ต้องใช้วิจารณญาณเอาเองนะฮะนี่เป็นทั้งหมดครับสำหรับ รีวิวกราฟนะครับ Bitcoin และ Cryptocurrency นะครับ25เดือน12นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ